โอ้ย อ่า สวัสดีกับคนดูด้วยนะครับ Irinoku อีกแล้วอ๋อ วันนี้ไม่มีคลิปลง อ่ะ มา test ไฟเฉยๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก Irinoku กำลังทำอะไร นะครับ ก็ มานั่ง test ไฟ test ไฟ ใช่ ดูสัญญาณไฟนะครับ ไม่มีอะไร แค่มานั่ง test ไฟเฉยๆนะครับ คลิปนี้มานั่ง test ไฟ กล้องอาจจะสั่นเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ตั้งไม่ไม่ได้ทำอะไรเลย คลิปคลิปมีลงนะ คลิปคลิปมีคลิปมี อ่ะ วางวางมือแป๊บ อ่ะ วางข้างบน อ่ะ ก็ดูดี มันก็ดูดีนะครับ ก็ มา test ไฟเฉยๆเนาะ แต่คลิปก็มีแหละ ขี้เกียจลงเฉยๆ อ้าย เอ้ย ยึบ นี่ มันต้องเปลี่ยนมือครับ อ่า เอาดินสอมา test ไฟต่อ นะครับ test ความคมชัดมานั่นแหละ แบบจะได้วาดรูปง่ายไง ชิปมองเห็นไหมจ๊ะถ้าแบบนี้ อ๋อ ต้องซูมเข้าไปใกล้ๆเลยล่ะ อ่า ซูมแบบนี้แล้วก็ ก็เหมือนจะเห็นอยู่นะ อ่ะ ก็ ก็มีเงาสะท้อน เงามาสองทางเลย โอ้ สุดยอด วางไป จึ๊บ ปักหนึ่งจุด เป็นอย่างนี้ โอเค ไม่มีละ ปิดคลิปดีกว่า อ้อ อะไรวะเนี่ย ปิดปิด